โอเคโอเคไป เอ๊ะเราไปเจอไอ้ PTT Group อะไรไม่รู้โอเคเราจะลองพิมพ์หามันนะ ไหนอันไหนที่มันให้ขึ้นอ่ะให้ดื่มชาอะไร
อยู่ไหนอ่ะ
กดตรงไหนกดเลือกเมนูนี่ไง
กดเลือกเมนู
ดูกดครั้งเดียวมันจะขึ้นน้ำลิ้นจี่ใช่ไหมมันก็จะตอบลองเรียกไป
นี่
น้ำลิ้นจี่โอเค <laughs> มันจะตอบได้ไหม
มันจะเก่งขนาดไหน
เล่นมาอะไรเนี่ย
เออเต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  เขาว่าเซิร์ฟเจ๋งแน่นอน
เจอคนบ้าตอบเลยพอเดี๋ยวปล่อย
ดื้อ
มันตอบเหรอ
ไหน อยู่ไหนวะ
อยู่ไหนอะ เราส่งให้มันเยอะเกิน
ไหนไหนเอา กดตีด
Black Coffee มันยังไม่ตอบเลย เขาว่าเราทำเซิร์ฟล่มแล้วล่ะ
มันขึ้นส่งอยู่
เน็ตไปหมดแล้ว อันนี้น้ำลิ้นจี่ของเรา
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้ย
โอ้ตาย ล่มละ
คนเดียวเขาก็ทำงานไปแล้วก็มาเล่นเกม
เอ้ยปอนมาแล้ว
มาแล้วเหรอ32 PTT Group โอเค
โอ้โหเอา
มันตอบ
ตอบครบแล้วตอบครบแล้ว โอ้
สุดยอด สุดยอดแค่นี้แหละ